เปิดเฟรมที่สองครับ หมีเป็นผู้ได้เปิดโอ้โหเพียวต่อให้ยังไงหมีก็ต่อให้เหมือนเดิมครับ ให้คืนถือว่าเจ้ากันแล้วครับ
จองเนี่ยจองจองไว้เนี่ย
ในกระป๋องมันมีนะ
ในในยิง
เอ้ยเวรกรรม
เฮ้ ย
โอ้ยหาฉีกเอ้ย
เข้า เข้าซ้ายครับ ถอนเลยก็ได้นะ
ตอนเก่าซิปนี่นะนี่บอกนี่กับป้องเก่าสิบบาท
เออ
เออตอนเก่าสิบ
ยานะ
อือ
ซื้อไว้อีหลา
ลูกนี้รีบไปหน่อยครับถือว่า พลาดลูกจอครับลูกนี้
ขอเต๊กแดงหน่อยกินหน่อย
โอ้โหลูกนี้หักคอเลยครับ
อันนี้เฮ้ยลงไปลงไป
โอ้โห ลูกนี้
ยังยัง
กึ่งสู้กึ่งหนีแต่เป็นดีครับลูกนี้
เบิ่งภาษาอะไรวะ
ติดลุกหลังกันไหนเนาะ ติดกับหลัง
สกอร์เจ้า เยี่ยม ถอยลูกนี้ได้ดีครับ
ไม่ดีเหรอ
หมีหนึ่งเม็ดครับ โอ้โหลูกยากแทงลง
เฮ้ย
อือหือ
โอ้โห
ฟุกลูกนี้
คิวเลยดูดิ อี
ดีนะตัวไม่ดีลูกน้ำเงินหรือว่าชมพูครับ
เรื่องใหม่เลย
อ
ไอ้เราก็มันคำสิเว้าเลยนะ
ืม
อย่างวะ
มีมาสามครับ หนาไปนิดครับ มีสาม โอ้โหดาชาเหลี่ยมบาง แต่ตัวรู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นใจครับ สกอร์เหลือสองครับ บางกว่าครับ
เว้ยลงเอาเนี่ย
สองแต้มครับหมี ขึ้นนำอยู่เฮ้ย
เมื่อคืนนี่นะ
ไม่คิดไม่ลังเลไม่อะไรเลยครับ ก้มและแทง คิดการใหญ่แล้วครับลูกนี้ เยี่ยมครับหมี
นี่คือเรื่อง
ขึ้นได้สลิง สี่แต้ม ห้าแต้ม เฮ้ย
เออหัวมึงหัววิ่งว่ะ
หลุดลูกง่ายอีกแล้วครับ แต่ยังเป็นใจเยอะ
ตัวเดียวกัน
สกอร์ห้า หมีนำอยู่ครับ
ดอกยา
โอ้โหลูกนี้ เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายขาวติดชิ่งครับ หายไปโอ้โหลูกนี้
ไงคืออย่างนี้คือไง
กลางรูเธอเลยครับ หก เยี่ยม
เอาใบ ใบถ่อมมาให้หมดคือกัน
เจ็ด แปด พอเกมสองเส้นเริ่มคลายแล้วมั้งครับ ตบเป็นว่าเล่นเลย อืมพอตบไม่ลงก็อยู่ดีครับ รู้สึกว่าสนุกเข้าทางเป็นใจแล้วครับ
ใส่มึงอยู่กูไปอยู่ เว้ยมันจะตั้นแม่ สามารถนะ จริงกันเออ วัดบ้องไป
ใส่ผ่านดำนิดเดียวก็น่าจะถูกแล้ว
นั่นนี่มาบอยอ่ะ
โอ้โห ลึกเกิน
อย่างนี้
เก้า เอาอีกแล้ว เห็นท้องอ่อน ทุบใหญ่เลยครับ
นี่เอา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 เลย
นี่ ถูก
มันขาวขาวเฮ้ย
<laughs>
โอ้ยจะไปโดนเนี่ยเฮ้ย
เหลือแปดครับ ถูกนิดเดียวเขาก็ว่าถูกครับ
แกว่า
อ่า มีโอกาสส่อง เยี่ยมครับโอ้โหลูกนี้ เหลือหกครับ เขียวลูกเมื่อกี้นี่ กลางรูเธอเลยครับ เยี่ยมครับอือหือ ห้า ชมพูลูกนี้ลูกสำคัญ ยัดลูกกลางโอ้โหเบิ้ลก็ไม่บอกครับเพียว
เต็มหูไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ้ลอีกแล้วโอ้โห เหลือสี่เมตรครับ ปล่อยให้หมีนำไปเยอะ เบิ้ลเหมือนกันไหม อยู่ดีครับ แต่ไม่ดีสำหรับเพียว
อะไรบ่มันตีมวยนั่นมันถึงหมองไหนมันจะพ้นออก
มันเมื่อย
คือจังหลงลงนักการอย่างไรจัง บ่รู้
หายใจบ่ทัน
สามลูก
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ โห
อย่าโอ้โห ปีนไปตรงนี้
นึกว่าลงไปแล้วครับ เยี่ยมครับเพียวเหลือสองเม็ดครับ
เยียบตายวะ